โอ้ Subway Surf สุดยอดสุดยอดครับ Subway Surf ใครเล่นแล้วก็จะติดใจ กระโดดกระโดดกระโดดอย่างเท่ ซูเปอร์แมนนะครับซูเปอร์แมน โอ้เฮียไอพ่นเสร็จกูแล้วมึง เอาเฮียเหรียญเอา เอาเฮีย เอาเอากูได้เหรียญกี่เหรียญแล้วเนี่ย เอาเฮียหล่นเอา โอ๊ยตาย อ่านานๆครับนานๆสักห้าตา โอ้ กระโดดได้อีก โอ้ยช่วย เจ๋ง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  เอาแหลกๆนิดนึงนะครับเล่นไปอัดไป อ่านี่ ต้องเล่นอย่างมีสเต็ป สเต็ปเกียนก็ได้นะครับไม่ว่า ยังมีสเต็ปของนกเกียน โอ้โห กระโดดกระโดดกระโดด เฮียเกือบตายไอ้สัตว์ เอามาทำไมก่อน ไม่ได้แดก โอ้ยโอ้โห มันตายตอนนี้อีกแล้วเหี้ยแม่ง ตายที่สามแล้วครับตายที่สามละ โอ้ยชน ตายที่สี่แล้วนะ รู้สึกว่ามันจะสั้นเกินไปนะ ไม่รู้ว่าเล่นกีตาร์ให้มันยาวๆหน่อย กระโดด super jump super jump นี่ เออ ไม่ทันอ่ะ เอ้ยโดนชนแล้วนะ Subway Surf มั้งน่าจะจำ จำชื่อไม่ผิดนะครับ Subway อะไรสักอย่างเลย Subway Surf เนี่ยนะมั้งครับ ไม่เกือบตาย เอาตาย ไม่น่าตกล้างเลย หือหือหือ เออชื่อเอาตาย โอ้โหเหรียญย้ายใหญ่ วิ่งครับวิ่งลูกเดียววิ่งวิ่งอย่างเดียวครับวิ่งวิ่ง วิ่งได้วิ่งไปครับวิ่งไม่ได้ก็ไม่ต้องวิ่งกระโดด แล้วก็กระโดดอย่างเงี้ยครับกระโดดอย่างเงี้ยแหละ เอาเก็บถังไอพ่นครับ คงรวยนะเนี่ยเอาเสียงสกาย เสียงสกายครับแป๊บนึง ท่านเมฆคงโทรมา มันมากครับตอนนี้ แข่งกับเสียงสกาย กระโดดกูได้เป็นพันแล้ววะเนี่ย ถ้าตายตอนนี้เดี๋ยวคงไป เอาไม่ได้แดก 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 อยากบอกครับ ไม่ได้แดกกูหรอก รถจักรยานรถบัสรถเมล์อุ้ยเหี้ยตาย ขอบคุณที่รับชมรับฟัง